เอาเครื่องเสียงหลบไปนะเพราะว่าเขาต้องออกตรงนี้เนี่ย
นาฬิกาถ้าดูนาฬิกากลางเดี๋ยวได้เลยครับถ้าท่านลงรายชื่อแล้วนะครับรับแบบกรอกไป ก็ไปนั่งรอเพื่อจับฉลากด้านในนะครับหรือว่า
นะคะที่ต้องมีนะคะเรามาทดฐานการจบการศึกษาค่ะสำหรับท่านใน
สักครู่นะครับใกล้เวลาแล้วสักแป๊บหนึ่งนะครับต้องรอเราตัดเวลาที่ 8.30 น.นะครับ 8.30 นะครับ หมายเลขนะครับประจำตัวผู้สมัครของท่านนะครับแต่ละเขตนะครับ อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับนะ เพราะฉะนั้นช่วงแรกนะครับก็ขอให้ท่านเตรียมตัวนะครับเตรียมเอกสารหลักฐานให้พร้อมนะครับ จำองค์กรท้องถิ่นนะครับจับเขียนชื่อนะครับแล้วก็ จับฉลาก ใส่ภาชนะทึบแสงนะครับทำการเขย่า นะครับเพื่อให้ทราบว่าเป็นฉลากผู้ใดนะครับแล้วก็ให้ครั้งละ1ใบนะครับ ชื่อของผู้สมัครที่ถูกจับนะครับจะเป็นลำดับ ให้ถือว่าผู้สมัครนั้นเป็นผู้สองก่อนนะครับ นะในส่วนของ ก่อน 8.30 นะครับ ถือว่ามาพร้อมกันนะครับลำดับที่เราจะจับเป็นลำดับการยื่นใบสมัครนะครับนะแจ้งทุกท่านว่าเป็นลำดับการยื่นใบสมัครนะครับหลังจากนั้นก็ถ้าได้ลำดับนะครับข้อที่1ในส่วนของผมจะไล่ทีละเขตดีไหมครับ ไล่ทีละเขตเนาะ เขตที่1นะครับ มีท่านมาลงเวลาก่อน7ท่านด้วยกันนะครับ7ท่านด้วยกัน ไม่รับโอนไม่รับบัตรเครดิตนะครับ รับเงินสดนะครับ เดี๋ยวจะบอก พ่อค้ามาไม่ได้พ่อค้ามา
ก็กำลังบันทึกการจับสลากอยู่นะคะ ซึ่งผู้สมัครทั้ง3เขตก็ตกลงกันได้นะคะในการที่จะสมัคร ลำดับในการสมัครนะคะ ซึ่งอีกสักครู่นะคะถ้าผู้สมัคร ผู้สมาชิกสภาเทศบาลเขต2บันทึกการจับสลากเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะไปสมัคร
หัวหน้า ดูนี้ หัวหน้าดูที่ร้อยครับได้ครับเอาบันทึกเรียบร้อยก็ไล่ไปเลยก็ได้ครับเชิญ
นะคะได้ผ่านโต๊ะแรกนะคะคือโต๊ะตรวจสอบความครบถ้วนของเอกสารและกำลังไปที่โต๊ะที่3นั่นคือตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารค่ะ ส่วนบริเวณด้านหน้าเวทีนะคะ
ผมจะได้เล็กนะครับ เรือนหานะครับลำดับที่2ใน โอเค ผมยืนยันเฉยๆเพราะว่าลูกน้องเขียนครับเขต3นะครับ ลำดับนะครับที่1คุณสุวิทย์
ในส่วนของจุดโต๊ะที่2สำเนาเอกสารหรืออะไรก็แล้วแต่ทางโต๊ะที่2ก็จะฉบับนะคะไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชน บางท่านบอกว่ารูปยังไม่ได้ติดตรงใบสมัครนะคะเจ้าหน้าที่ที่โต๊ะที่2นะคะก็จะ ภายในห้องนี้นะคะ คอยดูแลแล้วก็อำนวยความสะดวกในการรับสมัครการเลือกตั้ง
เขียนไว้กันเปล่า ไม่เหมือนเดี๋ยวเราลอง